สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว suthasinee saithong ชื่อเล่นชื่อออย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสถิติประยุกต์ ศิลปะและวัฒนธรรมภูมิปัญญาของไทยนะคะ ที่ชื่นชอบคือในเรื่องของด้านอุตสาหกรรม ก็คือในตัวของคนไทยเรานะคะ สมัยก่อนเนาะ เราจะมีการผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาได้มากมาย ทั้งในส่วนของเสื่อทอ ในส่วนของเครื่องจักสานต่างๆนะคะ โดยในปัจจุบันน่ะ อยากจะให้ทุกคนหันไปสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์แบบนี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเนื่องจากเราเคยดูตามโซเชียลเนาะ ไม่ค่อยมีใครที่จะสนใจในส่วนของสิ่งทอ การทอจักสาน การทำเสื่อสิ่งทอ หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการถักสาน ตอนนี้นะคะ คนไทยของเราหันไปสนใจแต่ประเภทที่แฟชั่น เสื่อสิ่งทอของเราก็เป็นแฟชั่นได้นะคะ ถ้าคุณนำมาทำหันมาสนใจ มันเป็นวัฒนธรรมของเราแต่ก่อนที่เราสืบสานกันมา แต่สมัยนี้มันคือน้อยลง เราก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนหันมาสนใจในผลิตภัณฑ์สื่อสิ่งทอ หรือเครื่องจักสาน เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ การทำอะไรแบบเนี้ย เด็กในรุ่นของเราในสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครรู้จัก รู้จักกัน แต่ถามว่ามีใครลงไปเรียนรู้ไหม ลงไปทำความรู้จักกับมันหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยมี มีแต่น้อยมาก เลยอยากที่จะให้ทุกคนให้ความสนใจกับทางผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ทำไมถึงอยากจะให้ทุกคนสนใจในเรื่องของสื่อสิ่งทอหรือว่าอุตสาหกรรม ก็เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยเราใช้เวลาในการทำที่ค่อนข้างนาน แล้วคนไทยเรานะคะ ประณีตมาก ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเขาจะค่อยๆทำ ทำไมทุกคนถึงมองว่าประณีตล่ะ ก็ดูสิคะ คุณย่าคุณยายของเราสมัยก่อนเขาค่อยๆทำ หนึ่งอย่างตะกร้าหนึ่งใบ เขาสานกี่วัน เขาค่อยๆทำอย่างประณีต มันเลยทำให้เราเห็นว่า นี่คือสิ่งที่เราควรจะไปศึกษานะ เพื่อทำให้วัฒนธรรมของเราณตรงนี้ยังมีอยู่ แล้วมันยังสามารถเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยภูมิใจ มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากกับสื่อสิ่งทอ ไม่ว่าจะเป็นเสื่อ ตะกร้า จักสาน หรือว่าหมวกก็ตาม มันเป็นอะไรที่สวยมาก แล้วก็ในเรื่องของตอนนี้เนาะ ถามว่าเราจะเอาอะไรไปใช้ได้ จะเอาสิ่งที่เราพูดนี้ไปใช้ได้อย่างไร คือเราสามารถในยุคของเราปัจจุบันในยุคของเด็กยุคนี้เนาะ จะพูดได้ว่าเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาดัดแปลงให้เข้ากับแฟชั่นในปัจจุบัน เนื่องจากในช่วงสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ ออยก็เลยจะมานำเสนอว่าให้ทุกคนเนาะ หันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น คือคุณออกไปข้างนอก ขอให้คุณใส่แมส ถึงกับว่าตอนนี้จะมีการปลดระวางแล้ว หรือมีการแบบยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วก็ตาม เราก็อยากจะให้ทุกคนใส่ใจในเรื่องของการออกไปข้างนอก ฉีดแอลกอฮอล์ ใส่แมส ทุกคนนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนใส่แมส ถึงกับหายเคอร์ฟิวแล้วเนาะ แต่ทุกคนก็ยังต้องใส่อยู่ เพราะโรคโควิดนี้ยังไม่หมด คุณต้องนึกถึงด้วยว่าในปัจจุบัน คนไทยเราอะมีโอกาสเป็นน้อยลง แต่คุณอย่าลืมนึกถึงที่ว่า ถ้าในอนาคตข้างหน้ามันยังมีเชื้อตัวนี้อยู่ คุณก็ต้องป้องกันตัวเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ติดโควิดเนาะ ด้วยความหวังดีนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยใส่แมส ออกไปไหนมาไหนใส่แมส ใส่หน้ากากไอ้นี่ด้วย เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเอง ป้องกันคนอื่น เขาไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่า และเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่า เราก็ต้องป้องกันซึ่งกันและกันเนาะ ตอนนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันใส่แมส ป้องกันตัวเอง ป้องกันคนอื่น เพื่อความสุขของทุกคนเนาะ ประเทศไทยเราจะได้หมดโควิดกันสักที ขอบคุณค่ะ